ปูว่าปอฟางอยู่พุ่น
จะอยู่ โอ้ยมันมีสองด้านเห็นไหม
เดี๋ยวนะ
มีสองลายเหรอ
อุ้ยอันนั้นมาข้างใน
เอาเข้ามา ถอดเสื้อแขนยาวออก
โอ้ย
เอามาเด้อบัดนี้
ก่อน
เด็กน้อยสอนคนเฒ่าใส่สิน
ถอดเสื้อแขนยาวออกถอดเสื้อแขนยาวออก
ฉันไม่เคยใส่
เอากุญแจรถออก
เด็กน้อยสอนคนเฒ่าใส่สินนะพี่น้อง
ใส่มาเปลี่ยนที่ใส่เมื่อกี้มดทับยังไงวะ
ไหนเฮ็ดจังไหน
เอาเสียกมามัด เอาเสือกกล้วยไหม
แล้วก็เอานี้ยัด
โอ้ยเอาขึ้นสูง
มันเขาชอบอันสั้นๆ
เอาเหรอ
อุ้ยเห็นหอย เห็นหอยเลยนะเธอ
พอไหม
ๆโอ้ยมึงด่าแน่
กลมลงเห็นดักไป
พอไหม พอยัง
เอาเลยหัวเขา
พอยัง
นั่นล่ะ เออประมาณนี้แหละ
พิษหัวเข้าไปนะหัวเข้าดำ
ข้านตัวหน่อยข้านเก่งดิ
อืม
นี่ เขาใช้เข่าบ่อยอ่ะ โอ้
อีหยังมันคืออุญุอัญญะอยู่
การบอก แม่ยังนี่แข็งๆไง
ใส่ไม่เป็นเหมือนกัน
ลงไปลงแล้วก็พับลงเครื่องนึงแม่มด
เราต้องพับก่อนเหรอ
พับลงยัง
พับเข้าไปข้างในเออ
เออ
พับจังซั่นน่ะ
ทำถูกเลย
อ่ะไม่รู้
เออมันก็พับลงหลายแห้ง
วีเอาแกไอติมกินแม่
ไอติมบ่นี่
เออ
พับมาแล้วก็เน็บเทีเดียวเลยน่ะมาทางนี้
เออ
นี่เหรอ
เน็บแล้วบัดนี้เออนั่นน่ะมันก็เน็บ
รู้แล้วเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ
เน็บน้อยๆมันจังอยู่มันดึงขึ้นไปหลายน่ะ
ใส่สินนี่ยังของเขาอะ
สอรอยผ้าเห็ดอีหยังดอก
เอาเขาถ้าเห็ดหยังน้ำมูอยู่ไหมเอา
ได้แล้ว
เขาใส่ยังไง
ไปเก็บเห็ดปะนี่
ย่านจะเฮ็ดตื่นเจ้าของแล้วเนาะ
ย่างไปน้ำทางยันคุ้ยอะไรอยู่อายุนี่
ปะ
ไปไถหน้ามาดิ เอาโทรศัพท์ไปให้เขา สวยแล้ว
กินเลยไหม
กินเลยเขาร้อน ทุเรียนกล่องละ100
เธอจะเอา
ทุเรียนอยู่ไหน
เอาวานิลาหรือเอาช็อกโกแลต
อันว่า เอาวานิลา
จ้า
เธอกินอะไร
ช็อกโกแลตก็ได้
เธออยากกินอะไรเธอนี่ก็ได้
บอเขามาช็อกโกแลต
เออโอเค เอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปให้เขา
เออเหรอ มาแมนสุภาพกันบวชไอติมวอมไอติมวอไอติมวออ้าว
หวานหวาน
แล้วสวนมันของใครตา
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ
ไปหาที่ดีๆเหอะ
อืม
เลี้ยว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 กูบอกให้มึงเลี้ยวเลี้ยว
เลี้ยว
เอา
เอา
ที่มันไม่ดีอ่ะมีที่ดีๆไหม
ไปเร็วไป
ของเขา
หยังของเพื่อนเองเรียนห้องเดียวกัน
เอ้ยไปเขาทำไม ตอนนี้มันดีอ่ะไปขายยัง
ไปแล้วค่ะ สป.ไปช่อเดียวเลย
เอาหมดไม่แก่มือ
เอาสรอ
ให้หมดก่อน
อย่างนั้นมาทันที่แตกอย่างวะ
เออ ไปทายแล้วเร็ว กังห่มออก ปล่อยไปคนเดียวเลย
มึงก็ไปกดลงดึงเนี่ยมันกดลงแล้วดึงเลย
อืม
ดึงมันสุด
เลี้ยว
เฮ้ยเงี้ยห้องแลนเออแลนเออ
ลงล่างไหมล่ะ
สาวมดไทยหน้าค่ะ เอา
จับครั้งเดียวเป็นเลย
เออ
ไม่ต้องกดไม่ต้องกด
นี่ละคนมันสิเป็นบ่ต้องสอนโดนดอกพี่น้องเนาะ
เหมือนแบบ เคย
โอ้ยนี่ปืนจะร้องกูว่านี่
คุยหน่อยหาไทยหน้าเพิ่นวะ <laughs> ถึงใจมันยัง ห่วยห่วย
บีบยกบีบยกเงิน
อืม
เลี้ยว
ไปไปไปเออ
ตีดากมันตีดากมัน ตีดากคุย
มันเลยมันเลยมันเลย
อืม
เลี้ยวไปพูดเลี้ยว
ไปไปเก่งพี่
อืม
ยิ้มไปได้ไหมครับพี่
ยังว่าเด็กเลย
ไถนาสนิทเศร้าห่าวห่าว เอาให้มันได้ลามวิวได้ลามเลย
เกือบอยู่ไหนเนี่ย
ที่แรกใส่เกือบอย่างดีได้รอบนึงว่าเกือบหายไม่รู้เรื่องเลย อยู่ใส่ละ
ไม่รู้
ไป
ไป ไถคือเก่าเนี่ย ดึง
กำเลี้ยวกำเลี้ยว
เลี้ยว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 
โอ้หัวหัวยังเดียวนะปล่อยมือปล่อยมือใส่แม่มันจะบ่เมื่อย
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำปล่อยน้ำปล่อย
มานี่เลยมานี่เลยนี่มานี่เลย
มันหนักมันหนัก
นั่นแหละมาตรงนี้เลยมาเลยมาเลย
เข้าร่องเก่านี่มันยังไถไง
ใช้อย่างได้เขาลงไหม
เร่งหน่อยเร่งหน่อย
ไม่ต้องเร่งปลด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 อันนั้นปลดอันนั้นปลดอันนั้นปลดอันนั้นดับ
เร่งเร่ง
พวกมันกุญแจอยู่ใส่ล่ะ
รถอันนั้นเนาะจักอันใดเนาะ
อะไรล่ะอันนั้นอันนั้นมึงแหม
โอ้ยอีโง่เอ
มันบ้อกให้โพสต์ซิน
ย
มันยังไม่ได้ โพสต์ซิน
ไหนกุญแจสตาร์ทเฮา
อยู่หันแหละ
ทั้งหมดสถานแก่มือ
ระดับ ออนโตโอ้ติดง่ายนี่
มันเครื่องมันห่อนแล้ว
เลิกสินเอา
เครื่องมันห่อนแล้วสตาร์ทเลย
ติดเอาติดเอา ติดง่ายๆ
เอาเดี๋ยวให้มาสตาร์ทดูดิ
เดี๋ยวเครื่องสตาร์ทสตาร์ท
เอานู่นกุญแจอยู่นู่น
แปลกเลยเนาะ
บอมันหมุนง่ายๆนึงหมุนสองสามรอบก็ติดแล้ว
ไป
โอ้ยสตาร์ทไม่เป็นมาสตาร์ทให้หน่อย
เอาเดี๋ยวสิบอก
หมุนหมุน
ไป
หมุนตั้งนั่นละ
มึงจะลุกมาไหม
มึงว่ามือแรงยันขั้น ขึ้นเตียงนอนอยู่เด้อว่าแต่ละคนวะ ยังเป็นปัญหา
ขึ้นกลัวมากู กันเอียงครับเอ้าหมุน หมุน เนี่ยยกเบาด้วย
หมุนอะไรล่ะ
หมุนอะไร
เออหมุนหมุนหมุนอยู่
เอาหมุนหมุน
อันนี้เหรอ
ใส่หัวหมุน
มึงหาให้มันฟาดปากกูนะเอา
ใส่หู
หมุนไปทางไหน
หมุนหมุน
หมุนลงตัวน้อยอิสระ
มึงก็เอาลูก มึงก็เอาร่มออกหน่อย
ยัดเข้าไปอีก
เออ
ยัดเข้าอีกยัดเข้าไปอีกมันจะลุยปาก
ยัดเข้าไปอีกมันดีดปากได้เลย
ยัดมือหมุนเข้าไปอีก
พวกกูยามดีด
เอาข้างออก
เออพวกเขาดอก
เอ็ดแข็งแข็ง
เอาหมุนแล้วมึงมันยานมึงมันยาน
เออ
แห้งๆดิล่ะ
จะตีมาเนาะ
เอาหมุน
โอ้จะตีแล้ว
แห้งๆ
โอ้
เบิ้งเบิ้งเบิ้งสิหมุน
ย